สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมั่มจะพาทุกๆคนไปเที่ยวที่ประเทศประเทศหนึ่ง ซึ่งมีภูเขาเชื่อมติดกันถึงสามลูกใหญ่ๆ และที่นี่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีด้วยค่ะ และที่นี่ก็คือปากีสถาน การที่เราจะท่องเที่ยวปากีสถานทางตอนเหนือ เราจะเริ่มกันที่อิสลามาบัด และใช้ถนนซูเปอร์ไฮเวย์กาลาโกลัมนะคะ เดินทางต่อขึ้นไปถึงจุดหมายปลายทางของเรา โดยเราจะเดินทางค่อยๆไต่เลียบเขากันขึ้นไปนะคะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ในฝั่งแม่เสรียงจะรู้ว่าความเสียวเป็นอย่างไร มาเจอที่นี่เสียวมากกว่า เพราะเส้นทางยาวกว่าและภูเขาใหญ่กว่ามากมายค่ะ นอกจากนี้ในแต่ละฤดูกาลเรายังจะสามารถพบผลไม้ตามฤดูกาลที่สามารถเก็บรับประทานสดๆได้อีกเช่นกันค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ มั่มจะรวบรวมภาพไฮไลท์มาให้เป็นคลิปสั้นๆก่อน เมื่อถึงวันที่ประเทศไทยของเราเปิด ท้องฟ้าน่านฟ้าปากีสถานเปิด เราจะไปเที่ยวกัน แล้วมั่มจะทำคลิปภาพเต็มๆในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ชีราส หรือจะเป็น กิลกิต หรือจะเป็น พรมแดนประตูเมืองจีน ให้ได้ชมกันเต็มๆเลยค่ะและสำหรับวันนี้มั่มต้องขอโบกมือ bye bye กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน
I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over, I know it's true. You made me happy for a while.
I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me.